ปู่ว่าเคลื่อนเนาะ
ปู่ว่าเคลื่อน
เคลื่อนนี่แหละเพราะว่าก็มีคนส่งให้ลูกสาวเจ๊แดงเพื่อน
ออกก่อน
ไม่รู้ว่าใครส่งไปแต่ว่ารู้
ไม่รู้เหมือนกันเด้อครับ
ลงก่อนเพื่อนเนี่ยเขาบอกมาเมื่อวานนี้ที่เห็นปู่พูดมาเมื่อวานนี่แหละว่าลงก่อนเพื่อน
ก็เห็นลง ออกก็เสร็จปู่บอก เสร็จจากนั้นก็เห็นลงเลย
ใช่เห็นนั่นแหละ
ก็เห็นหลายช่องอยู่เห็นหลายช่องอยู่ครับปู่
เห็นลงเลย หลายช่องที่ลง
แต่ส่วนมากจะส่งทางไลน์นะปู่เพราะว่าเรา YouTube เราไม่ลงเลยไม่กล้าลง เพราะปู่บอกว่า
เพราะว่าเราก็ยังเคารพสายพญานาค
ครับ
เคารพว่าพ่อปู่อยู่ไม่ใช่ว่าพ่อปู่ไม่ให้ลงแต่ก็รอให้มันข้ามคืนก่อน เพราะท่านจะทำพิธีอะไรท่านก็ไม่รู้ จะทำไว้ แต่ฝันเห็นพระสององค์อยู่เมื่อคืน
โอ้ฝันเห็นพระสององค์
เอาอีกแล้วงวดนี้ฝันเห็นพระสององค์อีกนะไม่เป็นธรรม
ไม่ใช่99ป่ะ
พระสององค์อีกไม่
ฝัน
พระ
แปดไม่เป็นแปดก็99นี่
เห็นพระสององค์
ฝันเห็นพระสององค์ไม่ใช่ พระกับ 889เนาะ
พระก็แปดอีกแล้ว อืม
8889
พระสององค์อีกแล้วอ้าว
พระสององค์ฝันเห็นพระสององค์
ลูกบิณฑบาต
ฝันเห็นพระสององค์
ฝันเห็นพระสององค์
พระท่านทำอะไรปู่ให้พรหรือ
ให้พรให้พรเดินมา
<coughs> ให้พร
งวดที่มันออกเป็นแปดก็ให้พรดิ
อืม
งวดนี้ก็ให้พรดิ โอ้ยไม่ต้องรออะไรหรอกไม่ต้องปริศนายากเลยวันที่15ฟันธงให้ขุมทรัพย์
รอ ก็คือรอ15เนาะ
รอ15อย่างเดียวเลยฟันธงให้เพราะว่าจะพระอาจารย์ว่าคิดว่าจะทวนอยู่ผมกลัวมันเลขมันจะหลุด
รอ 15ปู่จะเปิดใหม่
คิดว่าหลวงปู่ก็จะบอกลงมาบอกเองวันที่15เอาตัวจริงวันที่15
อ๋อ ที่เดิมไหมปู่
โอ้ยเอาอยู่นี่เลยเนี่ยพอไปเลยที่เดิม
ต้อง
แล้วท่านก็จะให้อยู่นี่เลย
อืม
ไปให้มันเหนื่อยทำไม
เนาะวันนั้นไปยังไกลนะผมเนาะโอ้
ครับ
ไกลมาก
ไปเหนื่อย
กลัว
ขึ้น
ลูกศิษย์ลูกหาสงสารพวกเขาอันนั้นเนาะท่านรู้ให้ท่านจะทดสอบมนุษย์เฉยๆบ้างที่พาไปปีนเขาปีนป่า
อ๋อทดสอบมนุษย์
ถ้าให้อยู่นี่ก็ให้จบไปก็ได้ แต่ทดสอบว่ามีความพยายามไหมมีความอดทนไหมก่อนจะได้เนาะ
ครับ
เดิน2 กิโลนะปู่ถ้าคนนี้มีรถเนาะ
อะไรนะ
<coughs> ไม่เดินขึ้นถึง2 กิโล
ผมรถผมไปไม่ได้ผมเดินมา2 กิโล
โอ้2 กิโล
2 กิโลว่า
ผมเดิน2 กิโล
อย่างนั้นก็บางคนก็บอกว่าเลขไม่ใช่เลขนั้นโอ้ปู่เข้ามาแค่ชั่วโมงเดียวเองก็เลขนั้นฟังทุกคน ถ้าไม่ใช่เลขนั้นก็คือไม่ใช่เลขปู่
ย่าเนี่ยที่ให้มาก็ ย่าเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ปู่ก็ให้60งวดที่ผ่านมาก็ให้67มันก็ตะบัดหัวขึ้น ท่านที่ท่านเซ็นให้อยู่ในกระดาษมันเป็นอะไรเนี่ย716มันก็หมุนอยู่แต่มันก็ตวัดหัวเหมือนเดิมแต่ก็ยอดเงินท่านบอกว่าให้ปู่ไปแล้ว
อ๋อ
มันเป็นยอดเงินเนี่ยที่ว่าอะไรเนี่ยที่ว่า79ยอดเงิน
อ๋อ อืมปู่จะเปิด
วันที่
<coughs> จะ
เปิดวันที่
15
เปิด15
15เปิดวันที่15บอกไว้บอกทุกๆคนไม่ใช่ว่าหลวงปู่แพงเลขแพงนี่หลวงปู่ไม่แพง
ปู่ไม่เคยเล่นเลข
ถ้าพูดเป็นอะไรเป็นเลยถ้าบอกว่าถ้าเลขมันจะไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ทำตามสัญญาพ่อปู่เนาะ ถ้าลงวันนี้พร้อมกันเลยเพิ่มนี่มันก็ได้อยู่แล้วแค่คืนเดียวก็ทนไม่ได้เอาลง
ครับ แค่คืนเดียวทนไม่ได้นะปู่
กลัวจะขายไม่ได้ <laughs> กลัวจะขายคลิปไม่ได้ แต่ก็แต่มันเคลื่อนไปหมดนั่นแหละ
เคลื่อนไปแล้วโอ้ย
เคลื่อนนั่น
พ่อปู่เขา
ทีนี้คนก็
เคลื่อนเลขบนเคลื่อนแล้วเลขบน
เลขบนเคลื่อนแล้ว
ปู่แล้วว่าวันที่15ที่เปิดให้บอกเลยตัวใดแล้วว่า
คนก็เล่นไปเยอะแล้วทีเนี้ยคนก็ซื้อไปเยอะแล้ว
คนก็เล่นไปเยอะ
พอว่าเราคุยกันแต่กับยานะ คือก็ว่าแล้วยาที่มาเพิ่งเวียนเห็นบอก
อืม
แล้วว่าโอ้ประกาศบอกดอกคนหลายแล้วว่าบัดนี้เดี๋ยวบอกมาแล้วว่าไหน เห็นคนที่มีองค์อยู่ไสมาแล้วถามแต่เลขเขา <laughs> เห็นยามาเตรียมบนก็ถามแต่เลข ไหนแล้วว่าอยู่ไหนแล้วว่า มาขอหวยหน่อยแล้วว่าพ่อปู่ เห็นก็ถามหวยโลดนะว่าบ่มาหาปู่จักเทื่อดอกเขาว่าคนมีองค์
อืม อ๋อ
<laughs> ปู่ข อแต่หวยหนูโลดว่าซั่น <laughs> นี่คือวันที่15ปู่เป็นคนซื่อๆดอกเป็นคนมักเว้าตลกซื่อๆดอกแต่ว่าจะเปิดวันที่15เปิดให้
ทีนี้ก็
เปิดเพราะว่าเพิ่นให้บอกวันที่15เพราะคำสั่งของเพิ่นแล้วนะ
เปิ ดวันที่ 15
แต่สิจังสิขึ้นบอร์ดวันที่15
เปิดวันที่15
วันที่15เปิด
ลูกศิษย์ลูกหาก็มาได้ไหมปู่ให้มาได้อยู่เนาะแล้วแต่
อะไรนะ
มาที่ได้เนาะลูกศิษย์ลูกหาก็มาได้มาเป็นอย่างเนาะ
โอ้ยได้แต่ว่าเรา ไม่ได้ถ่ายไม่ได้พูดอะไรแค่ตั้งชื่อตามชื่ออะไร
โอ้ มันไม่ให้ถ่ายนะปู่เนาะ <coughs> ไม่ให้ถ่ายเหมือนเดิม
ตั้งเป็นตัวเป็นอะไรแล้ว
อืม
ถ่ายแล้วมันก็จะจบ
อืม
แล้วก็หาว่าตรงนั้นตรงนี้อีกหาวิพากษ์วิจารณ์เนาะไปนั้นเขายังลงมาวิพากษ์วิจารณ์
ก็
เดี๋ยวก็เป็นเหมือนจานตัก
ครับก็กลัวเหมือนกันนะ
แล้วตัวนั้นก็ออกหน้าออกตาเกินเนาะ
ครับ
ออกหน้าออกตาเกินท่านโอเค ถ้าว่าท่าน ไม่
เป็นไปเยอะแล้ว ก็
แต่ว่ามันอยู่เป็นเลขล่าง
ผิวเนาะ เอาไปลงก่อน
ลงว่ามันก็กลัวมันที่แต่ว่าเลขบนมันเคลื่อนไปแล้วเลขบนแต่ว่า
เลขบนเครื่อง
เลขบนเคลื่อนไปแล้ว
เลขล่างยังอยู่
เลขล่างยังอยู่
เลขล่าง
อ๋อล่างยังอยู่คือ 60
แต่ว่ามันจะตวัดหัว
60 ยัง
แล้ว 90 95ล่ะปู่ เลขแม่ย่า
เอาไว้
วันที่
วันนั้นก็จะฟันดูเอากลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
กลับแล้วเนอกพอเทื่อง
ครับผม
กลับแล้วสาธุ
ครับ
เดินทางกลับเนาะ
สาธุเดินทาง
มื่นสิขึ้นมาใหม่
นั่นแหละ วันที่ 15
ฮะ วันที่15 มาไหมเนาะ
ว่ามื้อผมก็จะมาอยู่ผมจะมาเอาอันนั้นครับเอาตะกรุดครับผมไปให้
วันที่ 15
เอาโหลดนะเหมือน
โอ้วันไหนส่งปูส่งไทยเลย
พ่อแม่นบ่ก็บ่แม่นพระอาจารย์ลงเองเด้ลูกศิษย์ลง
กลับเลยครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
บ่กลับง่ายแม่นบ่
ขอบคุณครับแล้วกลับครับกลับเพื่อกันครับ
สาธุสาธุ
ครอบครัวลูกหลานที่มีความสุขความเจริญ ขอให้ได้แต่พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของลูกของหลาน
คอยชนะมารทั้งหลายทั้งปวงเด้อสาธุสาธุ
แม่นเพราะว่า FC ช่องใดคือกันล่ะครับที่เพิ่นได้ร่วมบุญหรือบ่ร่วมบุญก็สร้างครับขอให้เพิ่นได้พบผ่านแต่ความ ได้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตในครอบครัวของเพิ่นครับผม
ครับให้ปู่พญานาคท่านเปิดโชคเปิดลาภเปิดทาง ให้ลูกหลาน
อ้าวได้บุญเยอะแล้วบัดนี้
ครับ
ใส่พวงมาลัยเพิ่นแล้ว พ่อให้เพิ่นแล้วเพิ่นเป็นปางพระโพธิสัตว์
มือบ่ได้เข้าวัด ได้บุญแล้ว3-4 มื้อแล้ว ครับโอ้3 มื้อ
มีแต่หนุ่มๆ
วันนี้เขา
ผู้ใดสิติดกับเขามาเด้อครับ อยากรู้ ผู้ใดสิติดกับเขา
ติดได้ไหมปู่ขอ
ผู้ใดสิติดเปลวทอง
ยังมีเหลือบ่ปู่ขอติดจักหน่อย
ติดเปลวทองเพิ่นเขามา
ครับไปไหนจะได้
ได้อยู่
สาธุสาธุ
เปลวทองเพิ่นเพื่อเอาอย่าง
สาธุปูเด้อ ติดเกี่ยวข้องมันขอโศกนำ
ติดเปลวทองขอโชคขอลาภ
เปลวทองเพิ่น
ผมมีโอกาสมา
ใครเห็นลูกเราจะว่าบ่ว่าเนาะปูเนาะ
บ่ว่า
ใครเห็นโตบ่ว่าเนาะ
บ่ว่าบ่ว่า
ครับบ่ว่าปูขอปูอนุญาตเด้อครับแฟนช่องเอ้ย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอปิดเปลวทองเด้อสาธุ
อาจารย์น้อยแก้ผ้าปู่ฤาษีออกเพราะว่าหลวงพ่อถมท่านบอกมาให้แก้
เปิดโชคเปิดลาภ
ผ้าปู่ฤาษี แก้ ผ้าปู่
ปิดทองสาธุสาธุ ปิดทองให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งครอบครัวลูกหลาน FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่อง สมความปรารถนาที่เพิ่นถวายปัจจัยมา นะครับหลวงปู่
FC ทุกช่องนะครับ
ทุกคน
FC ช่องก็ร่วมบุญมาสา
ครับให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อเดี๋ยวมาสั่งกับปู่อีกงวดหน้างวดที่มานี่ สาธุสาธุโอ้ขอคงงามดีละ
ขอข้างบนหน่อยเด้อ
ขอคงงามดีละ
โอ้
ขอโศกขอมาน้ำจานเด้อบัดนี้ขอ
สวยสวย
จับเงินจับทองจับโชคจับมัน สาธุสาธุ นะ ปูสีห้องสีห้องผ่าอยู่ครับตัวนี้
ผมว่าสิติดเลยข้างหลัง
โอ้เฮ็ดฉาบเฮ็ดฉาบ
ผ้าขาว
สวยเลย
เอาของ
ขออนุญาตเด้อ
ใส่ อาจารย์น้อยเอาอันนั้นเอาความตะปูมาตีผ้าขาวกลาง
ท่านทรงดีกว่า รู้สึกว่ามันไม่สูสี
ไม่สูสีว่ะ นะครับเดี๋ยว
ให้ปู่จัดการให้เลยบอก
นี่ดิ ปูนี่ครับ
ให้ปู่พักดีกว่าปู่เหนื่อยทั้งวันแล้ว
ทำไมอาจจะตีได้สิ ผมตีเอง มันมีหูขางอยู่นี่
มีบ่ มัดได้บ่
โอ้
อยู่บ่
อยู่ ฟังนี่
พับไปไหนดีวะ
ขนาดนี้ระบบปูสูงเท่านี้
อืม ตอกมันเลย
อยู่หรือว่าตัวนี้
อยู่ คืออยู่ซะถูกแล้ว โอ้ยจะไหว้ปู่อุ้มไป วันนี้คือปู่
เบอร์17นะ
ฤาษีเนาะ
ขออนุญาต ปูโตตัวนี้
หลวงปู่โตบ่
หลวงปู่โตพรหมรังสี
อ๋อ
รูปเหมือน
รูปเหมือนหลวงปู่โตอ๋อสาธุ
นะครับก็จะ นำพระแก้วมรกตนะครับผมได้มาประดิษฐานณกุฏของปู่นะครับผมนะครับแล้วก็จะทำพิธีอย่างไรนะครับรอให้ปู่ทำตอนนี้ปู่กำลัง จะเจิมยันนะครับผมเราจะขออนุญาตปู่ไปถ่ายตรงปู่เขียนยันนะครับผมเด้อ ท่านผู้ชมนะครับผม ตามปู่กำลังจะเขียนยัน นะครับนี่ครับขออนุญาตปู่ แสงไม่พอ
มืดแสงมืดไม่เป็นไร
ย้อนแสง นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ปู่นะครับกำลังเขียนยันนะครับผมเขียนยันหลังพระแก้ว ปู่มีซื้อบ่ครับปู่จะได้ตั้งซื้อให้เพิ่นบ่ครับเพิ่น จังใดว่าท่านใดกำหนด
พระแก้ว บุษราคัม
พระแก้วบุษราคัม
โอ้พระแก้วบุษราคัม
นะครับสาธุสาธุสาธุนะครับผม
พระ แก้วบุษราคัม
ครับพระแก้วบุษราคัมเด้อ FC แฟนช่องนะครับผมนะครับ
พระแก้วบุษราคัม
พระแก้วบุษราคัมนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับและติดตามช่องคนกับช้างอยู่ก็อย่าลืมไปเข้าไปกดติดตามให้เด้อนะครับผม นะครับเราตามมาให้แล้วเด้อสำหรับตัวเลขของปู่นะครับผม นะครับ ยืนยันเนาะปู่เนาะตัวเก่าเนาะเลขเนาะ
แมนตัวเก่า
ที่ปู่ให้ไปนะเนาะครับเนาะ
ตัวเก่า
ครับตัวที่ปู่บอกนั่นแหละครับเนาะที่ปู่บอกปู่ยืนยันนะครับจากปู่เลยนะครับผม
คือตัวเลขประมาณตัวเลขของปู่คือเป็นปู่มา ประทับปู่อีกทีนึงนะครับ
ของปู่ย่า
ครับ
ปู่
บางท่านก็บอกว่าหลวงพ่อให้เลขไม่ใช่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยคือปู่ นะครับ ปู่พญานาคเพื่อนให้ สาธุสาธุ
นี่ตัวเลขนะครับท่านผู้ชมดูเด้อ นะครับนี่ดูท่านผู้ชมดูสาธุสาธุสาธุพร้อมกันเลยครับ นี่สาธุสาธุเด้อนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจากปู่388นะครับผมดูเอานะครับ
เป็นยันนะครับคุณผู้ชมนะยันนะครับ
เป็น เป็นยันเด้อนี่ครับ
เป็นยันนะ
นะครับเป็นยันนะครับผม
คือเป็นตัวเลขยันนะ
นะครับให้ FC แฟนช่องท่านใดมีใจบุญใจศรัทธาก็นิมิตเอานะครับผมเด้อครับผมสำหรับญาติธรรมนะครับผมทุกท่านนะครับผม
เป็นตัวเลขยันนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะปู่ไม่ได้ให้ตัวเลขแต่ปู่เป็นเลขตัวยันนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
สาธุดูแล้วก็
ปู่388นะครับผม
เป็น
กำลังจะ เขียนยันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
เป็นตัวยันนะครับคุณผู้ชมนะเป็นตัวยันนะฮะ
วิเคราะห์พิจารณาเอาเด้อสำหรับ FC แฟนช่องนะครับผมนั้นนะครับผมเป็นยันย้ำเป็นยันนะครับผมนะครับผมนะครับย้ำเป็นยันเด้อ
เป็นยันครับคุณผู้ชมสาธุ
388นะครับได้เขียนให้นะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับผมนี่เด้อสาธุสาธุนะครับผม
เป็นยันครับคุณผู้ชมครับโอ้ สาธุสาธุ
ขออนุญาตเด้อ ครับท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับ FC นะครับ
ตัวเลขของปู่
นี่นะครับลองวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรียนขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อครับผม
ตัวเดียวตัวเดิม
วิเคราะห์พิจารณาเด้อวิเคราะห์พิจารณานะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วครับคือยันของปู่เขียนให้นะครับคุณผู้ชมนะครับดูชัดๆนะครับแล้วก็กดสาธุด้วยนะครับ ย้ำมาเป็นยันนะครับยันของปู่388นะครับเดี๋ยวแอดขอลานะครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุนะ
ขอบคุณไปแจกข้าวสารให้ผู้ยากไร้เนาะครับ
ไปแจกข้าวสารให้ผู้ยากไร้
โทรมากับลูก